ประกาศนัดหมายรอบนี้ทุกคนบอกโอ้เอากลางเมืองเลยเหรอ
อ๋อ
อนุสาวรีย์ชัยเสาร์สี่โมงเย็นแล้วน้ำส่งน้ำเสียงนี่ หลายคนฟังแล้วก็แบบมีสะดุ้งอ่ะ
นายกรัฐมนตรี เป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับคนไทยและประเทศไทย นายกรัฐมนตรี เป็นคนของฝ่ายตรงกันข้าม เพราะฉะนั้น เรื่องราวทั้งหมดที่เดินมาถึงบัดนี้นั้น เราไม่สามารถที่จะให้ นายกรัฐมนตรีคนนี้ บริหาร
โอ้โหและเอาจริงๆวาทกรรมหลายวาทกรรมที่วันนี้เนี่ยมีการแชร์กันเนี่ยเช่นนะตัวนี้แรงจริงตัดหัวแม่ทัพของตัวเองส่งไปเป็นเครื่องบรรณาการให้กัมพูชาแบบนี้
อืม ครับ
อ่ะนี่ขนาดยังไม่มีเวทีนะถ้ามีเวทีจะขนาดไหน
แล้วคุณจตุพร โอ้คุณจตุพรก็เป็นคนที่เคยรัก
อืม
ถูกไหม
อื
เพราะว่า
ค่ะ
ม
เคยร่วมชุมนุมแล้วก็เป็นแกนนำของอนปช
แสดงอ่ะ
สมัยก่อนเนี่ยที่
ค่ะ
อืม
เป็นมวลชนหลักเป็นฐานพลังของพรรคเพื่อไทย